สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษาของ Kru.Poppep ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ครูป๊อปจะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในหน่วยที่ สอง บทที่ หนึ่ง ค่ะ เรื่องการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ในดินแดนไทยค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะก็คือ ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละช่วงเวลามีความแตกต่างกัน ในอดีตการเลือกที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เพราะการดำรงชีวิตของคนในอดีตขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นหลัก โดยมนุษย์ในสมัยหินดำรงชีวิตด้วยการเก็บหาของป่า ล่าสัตว์มาเป็นอาหาร จึงมีชีวิตอยู่อย่างเร่ร่อนไปตามเขา ตามป่าซึ่งเป็นแหล่งอาหาร และอาศัยอยู่ตามถ้ำ ตามเพิงผา ซึ่งอยู่ในที่สูงเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าค่ะ ต่อมามนุษย์รู้จักการนำพันธุ์ข้าวมาเพาะปลูก นำสัตว์ป่า เช่น โค สุกร สุนัข มาเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน และเป็นสัตว์เลี้ยงในการเพาะปลูก ทำให้มนุษย์ต้องสร้างที่พักอาศัยเพื่อรอคอยผลผลิต ทำให้เริ่มอยู่เป็นหลักแหล่ง และอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ โดยเริ่มจากสร้างที่พักอยู่ตรงบริเวณที่ราบใกล้กับแหล่งน้ำ จึงค้นพบร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของชุมชน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณริมแม่น้ำ ทั้งแม่น้ำและทะเลในหลายพื้นที่ในดินแดนไทยค่ะ การตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งทำให้มนุษย์มีการพัฒนาในด้านชีวิตความเป็นอยู่ กล่าวคือ ช่วงเวลาหลายเดือนที่ต้องรอคอยผลผลิตทางการเกษตร มนุษย์จึงได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆ เช่น ทำเครื่องปั้นดินเผาไว้ใช้งาน ทำอาวุธไว้ล่าสัตว์และทอผ้าไว้ใช้ เมื่อได้ผลผลิตก็นำไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง ชุมชนที่อยู่ในบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ ก็จะมีความมั่งคั่งขึ้น และพัฒนาบ้านเมือง การตั้งชุมชนอยู่ริมแม่น้ำก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชุมชนใกล้แม่น้ำมีพัฒนาการมากกว่าชุมชนที่อยู่ห่างไกลแหล่งน้ำ เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ และติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก โดยเฉพาะการติดต่อค้าขายกับชุมชนภายนอก เช่น ติดต่อกับชุมชนพื้นเมืองอื่นๆ ติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างชาติค่ะ ชุมชนพื้นเมืองได้มีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับพ่อค้าต่างแดน และรับวัฒนธรรมบางอย่างมา เช่น ความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ พระพุทธศาสนา ภาษาเขียน รูปแบบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำ ซึ่งรับมาจากอินเดีย มอญ เขมรโบราณ ทำให้หลายชุมชน สมัยก่อนในประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย พัฒนาการเป็นบ้านเมืองที่ใหญ่ขึ้น และเป็นแคว้นที่มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองค่ะ หัวข้อที่สองนะคะก็คือการตั้งหลักแหล่งของมนุษย์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยค่ะ ซึ่งเรานะคะจะสามารถแบ่งยุคสมัยออกได้เป็นทั้งหมดสี่ยุคด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง สมัยหินเก่า สอง สมัยหินใหม่ สาม สมัยสำริด และ สี่ สมัยเหล็กค่ะ ซึ่งในแต่ละสมัยเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันค่ะ คือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ หนึ่งนะคะ ชุมชนสมัยหินเก่า มนุษย์ในสมัยหินเก่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่มีการตั้งหลักแหล่งที่แน่นอน แต่อาศัยอยู่ตามถ้ำ ใช้หินเป็นเครื่องมือ หลักฐานของมนุษย์สมัยหินเก่า พบอยู่ทั่วไปทุกภาคในดินแดนไทย ตัวอย่างเช่นภาคเหนือพบเครื่องมือหินที่เป็นเครื่องมือขุด สับ บริเวณริมแม่น้ำโขง เขตอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ค้นพบกระดูกสัตว์ ซากพืชและเมล็ดพืช เช่น ข้าว หมาก ถั่วชนิดต่างๆ ที่ถ้ำผีแมน และถ้ำปุงหุง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบเครื่องมือหินในเขตอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย และที่อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารค่ะ ภาคกลางพบเครื่องมือหินกระเทาะที่บ้านเก่า ตำบลจระเข้เผือก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พบโครงกระดูกมนุษย์ สมัยหินที่ถ้ำพระ เขตอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแสดงถึงการมีพิธีกรรมในการฝังศพ เพราะมีแผ่นหินวางทับลำตัว มีดินสีแดงโรยที่ศีรษะและหน้าอกค่ะ ส่วนในภาคใต้นะคะ ค้นพบเครื่องมือหินที่ถ้ำหลังโรงเรียนบ้านทับปริก จังหวัดกระบี่ และที่จังหวัดพังงา รวมทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ สอง สมัยหินใหม่ มนุษย์ในหินใหม่รู้จักการตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำที่น้ำท่วมไม่ถึง หรือใกล้เชิงเขา รู้จักการเลี้ยงสัตว์ เพาะปลูก ทอผ้า มีพิธีกรรมการฝังศพ เช่น การฝังเครื่องใช้ เครื่องประดับลงไปด้วย มีเครื่องมือหินที่ได้ขัดจนคม มีการทำเครื่องประดับต่างๆ เช่น กำไล ตุ้มหู ทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายเขียนสี มีรูปร่างต่างๆ และวาดภาพตามถ้ำ ตามผนัง ตัวอย่างเช่นต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือค้นพบเครื่องมือหินที่แสดงว่ามนุษย์อยู่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยยุคหินเก่า ที่ลุ่มแม่น้ำเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง และน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ค้นพบหลักฐานในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำภาชนะดินเผา และทอผ้าในหลายพื้นที่ เช่น ที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะภาคกลางได้ค้นพบเครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับ ที่บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี ที่ถ้ำพระในเขตอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี และบริเวณริมแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี พบร่องรอยการตั้งชุมชน และขุดพบเนินหอยที่บ้านโคกพนมดี แสดงให้เราได้เห็นว่ามนุษย์ในสมัยนี้รู้จักการนำอาหารทะเลมารับประทานค่ะ ส่วนในภาคใต้นะคะ พบภาชนะหม้อสามขา ขวานหินขัด ที่จังหวัดกระบี่ และจังหวัดพังงาค่ะ สาม สมัยสำริด มนุษย์สำริดมีพัฒนาการที่ต่อเนื่องจากสมัยหิน แต่มีความก้าวหน้าด้านการนำโลหะ คือสำริดมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ เช่น ขวาน มีด หอก หม้อ ขัน กำไล เป็นต้น ตัวอย่างชุมชนสำริดในดินแดนไทยดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือพบเครื่องมือเครื่องใช้สมัยสำริดในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ น่าน หลักฐานที่พบแสดงว่าเป็นชุมชนที่ทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และมีการติดต่อกับชุมชนภายนอกค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค้นพบหลักฐานที่ใช้ในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำภาชนะดินเผา ทอผ้า โดยพบใยของผ้าที่ทำจากใยกัญชา และทำจากสำริดในหลายพื้นที่ เช่น บ้านเชียง อำเภอหนองหาน บ้านนาดี จังหวัดอุดรธานี บ้านโนน นกทา อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ภาคกลางพบร่องรอยชุมชนสมัยสำริดที่บ้านเก่าและบ้านดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี บ้านโคกพนมดี จังหวัดชลบุรี และที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ส่วนในของภาคใต้นะคะ พบร่องรอยของชุมชนบริเวณอ่าวริมทะเลที่จังหวัดสงขลา กระบี่ พังงา พบขวานหินขัด หม้อดินเผา กองมโหระทึกที่คล้ายกับชุมชนอื่น นอกดินแดนไทย แสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อกับต่างชุมชนกันแล้วค่ะ สี่ สมัยเหล็ก ชุมชนสมัยเหล็กเป็นชุมชนเกษตรขนาดใหญ่ เพราะรู้จักการนำเหล็กมาหลอมเป็นเครื่องใช้ ซึ่งมีความทนทาน ทำให้การหักล้างถางป่าเพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูกง่ายขึ้น และมากขึ้น ตัวอย่างชุมชนสมัยเหล็กในดินแดนไทยดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือพบเครื่องมือเหล็กและโครงกระดูกมนุษย์ สมัยเหล็กตามชุมชนโบราณในลุ่มแม่น้ำต่างๆ ในเขตจังหวัดลำพูน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ค้นพบหลักฐานในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำภาชนะดินเผา ทอผ้า ในหลายพื้นที่ เช่น ที่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ภาคกลางพบร่องรอยชุมชนที่มีการใช้เหล็กและร่องรอยถลุงเหล็กที่บ้านดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนภาคใต้นะคะ ค้นพบร่องรอยชุมชนในสมัยเหล็กที่บริเวณอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ นอกจากนี้ยังพบที่จังหวัดพังงา และจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือพัฒนาการของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์มีพัฒนาการต่อเนื่องกันมาเป็นระยะ สอง ชุมชนในแต่ละแห่งมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน สาม ชุมชนมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีการติดต่อกับชุมชนภายนอก และ สี่ ค่ะ ชุมชนท้องถิ่นได้รับความเจริญจากภายนอก และได้รับพัฒนาการความก้าวหน้าด้านต่างๆ ซึ่งเราได้เห็นจากสิ่งของจากอินเดีย เช่น ภาชนะที่ใช้ประกอบในการทำพิธีกรรมทางศาสนา ที่พบในชุมชนบ้านดอนตาเพชร ในจังหวัดกาญจนบุรี แสดงว่าชุมชนท้องถิ่นได้รับคติความเชื่อทางศาสนาจากอินเดียมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วค่ะ และสำหรับในวันนี้ Kru.Poppep ก็ขอจบบทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ